สวัสดีครับ มาพบกับ Mew No Himitsu Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิด ชุด Sun and Moon ศึกตำนาน Set A ครับ โอเคครับ เซตนี้เราก็ อยากจะได้ตัว Mew and Mewtwo นะครับ คือรอบที่แล้วเนี่ยเราเปิดมาได้1ใบนะครับ แต่ว่าก็อยากจะได้สัก1ใบครับ เอามาใส่เป็น deck ได้หนึ่ง deck นะครับ นามาเคโร เบเวนอม ลีเฟีย เนโคอาล่า พลังงานอาราโนลาคอน นิวล่า เคอเรีย โอ้ โดกัส คาแรคเตอร์แรครับ แล้วก็การจัดเตรียมของ โฮก โอเคฮะ พลังงาน คุรุมิรุ อีวุย อีวุยน่ารักมาก สกอปปี้ โอ้ ชูกาด้ง แล้วก็ เดคาอุส นะครับ ชูกาด้งก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ ใช้ในธาตุเด็กพลังจิตนะฮะ โอ้ อันนี้เป็น โอเค ไปอยู่ข้างบน โอ้ เห็นอะไรแวบๆข้างหลัง ไฟเต้ คอสมอก โอ มูซาชิ กับโคจิโร่ แล้วก็เอรูโร นะครับ การ์ดนี้เหมือน จำไม่ได้ว่าโดนแบนในต่างประเทศหรือเปล่า น่าจะยังนะ ผมจำไม่ได้ละ ว่าการ์ดไหนโดนแบนบ้าง พลังงาน คิโนโคโค่ ยารุคิโมโนะ ฮิโตสึกิ โดนคาราสึ แล้วก็ดอกไม้สีรุ้ง นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่ แล้วก็จะเปิดต่อไปเรื่อยๆครับ พลังงาน โมคุโระ มาสุบอน มิมิคิว อีเวลทาว แล้วก็มิมิคิวอีกใบหนึ่ง เราได้มิมิคิว 2ใบ ในซองเดียวกันฮะ มอนจาร่า รูริริ คอสมอก ซึรุซึน ไม่มีอะไร โอเคครับ พลังจิต โมคุโร เยอเทอรี่ คอสมอก โอ้ โมคุโร and อโรลันนัชชี่ฮะ โอ้ ใบนี้คือใบสำคัญของ deck พืชเลยทีเดียวนะฮะ deck พืชส่วนมากก็จะใช้ใบนี้คือมีพลังงาน Super Growth ฮะ ไม่ใช้พลังงานเลย แล้วก็ทำให้โปเกมอนร่างหนึ่งเนี่ย มีวัฒนาการเป็นร่างสุดท้ายได้ใน turn เดียวนะครับ ก็ถือว่าก็โอเคฮะ เผื่อเราจะได้เล่นธาตุพืชในอนาคต ก็คือรอให้ไอ้ช่างเชื่อมเนี่ย หลุดจากไอ้นั่นไปก่อน แล้วก็จะได้เล่นใบนี้ โจโรเนโกะ โอ้ โดเอเนจี โดเอเนจีนี่ก็ มีกี่ใบก็ดีครับ โอ้โห วิกาด แล้วก็ไอรอด นะฮะ ก็ได้พลังงานพิเศษ2ใบฮะ โอเค คุรุมายุ นุยโกคุมะ คุซุโมะ นักท่องเที่ยว แล้วก็ หมี แล้วก็มาลุ้นกันว่า Secret Rare ของบล็อกนี้จะเป็นใบอะไร นะครับ ขอให้เป็นโปเกมอนฮะ อยากได้โปเกมอน อู้ Secret Rare เป็นโมโคโร and อโรลันนัชชี่ฮะ โอ้โห คือมาเป็นคู่เลยฮะ ใบนี้ อันนี้คือ Regular Art อันนี้คือ Secret Rare นะครับ Secret Rare เนี่ย ถ้าเรามองนะ ไอ้โมโคโรเนี่ย อันนี้ชัดเจนฮะ แต่ว่าตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นิดหนึ่ง อยู่ตรงคอมัน นะฮะ ก็ เยี่ยมฮะ ถือว่าได้2ใบเนี่ย ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่า เราเอา2ใบเนี่ยมาทำเป็น deck ได้เลยนะครับ คือพวกการ์ด GX เนี่ย ผมต้องเอานี้ออก มี อย่างน้อย2ใบใน deck เนี่ย ก็จะถือว่า คุ้มค่าฮะ โอเคฮะ ก็ถือว่า อย่างน้อยเราก็มี deck พืชให้เล่นละ โอเคมาดูกันต่อฮะ จะมี deck อื่นให้เราได้เล่นอีกไหม ซามาคาจิ โมเมน โดกัส เคเซเรีย รามิรามิ โอเคฮะ พลังงานไฟ เมกายันไมกา ลิเกีย เนครอสมา แล้วก็บิสไนท์ โอเคฮะ พลังงานเหล็ก โทพิอุส แอปโซ เนที่ โดเบม อามาโจ พลังงานต่อสู้ ดาดาริน จูไนเปอร์ ทาบุนเนะ นะครับ ก็เป็นจูไนเปอร์เวอร์ชั่น ที่เฉยๆฮะ มาดูกันครับ เราผ่านมาแล้วครึ่งบล็อกฮะ ได้ GX มา 2 ใบอยู่เลยฮะ ก็ยังมาลุ้นว่ามันจะมีมิวกับมิวทูมาด้วยไหม นะเรามี tag team 2 ใบละนะครับ ขอมาอีกสักใบหนึ่งฮะ ลาทิโอส ครั้งที่แล้วเหมือนก็จะได้ลาทิโอสมาเหมือนกันนะฮะ ลาทิโอสจริงๆ แค่ใบเดียวก็พอฮะ <laughs> เอามาใส่ใน deck มิวทูนะครับ เอาไว้แค่ เป็นเหมือนกับว่าเป็นไม้กันหมาฮะ ก็คือใช้ท่า Clear Vision นะฮะ ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้ท่า GX ต่อได้ เฮราครอส เอมริส ยุกซี่ แล้วก็กุสมาแอนฮารา โอเคฮะ จะมี tag team อีกสักใบไหมฮะ ขอมิวเอ็นมิวทูอีกสักใบหนึ่ง ฟาเบเบ้ ฮิโตสึกิ โอโรลันเบตเบตัน เคคิง โอเคฮะ พลังงาน ยามิคารัสึ คุรุมิ อาโบ โคโคโรโมริ โอ้ Red and Green Red and Green ก็ เอาไปใช้กับ deck ที่เป็น GX ร่าง2ฮะ มันจะมี ซิลวาไลฮะ ใช้ซิลวาไลก็คือเอามาแล้วก็ได้ติดพลังงานด้วยนะฮะ อีวุย โกบิด โอ้มิมิคิวฮะ เป็น character rare ฮะมิมิคิว โอเคฮะ พลังงาน เบเปต้า เบเวนอม โยนัว เหมือนบล็อกนี้จะฮิต บล็อกนี้เหมือนจะฮิตน้อยมากเลยนะ ยังได้แค่5ใบอยู่เลย ที่เป็นแบบการ์ดพิเศษพิเศษ นิวล่า เคอเรีย นอยเวิร์น ปกติแซด จึงที่มันแปลคำว่า normalize เป็นปกติ โอเคฮะ พลังงาน ฟลาเบเบ้ ฮิมานัสึ ทามะทามะ อาโรลัน คิวคอน โมจัมโบ โอเคฮะ ต่อสู้ อาโรลันเนียส โคโรโบสึ ซามาโยรุ มานิวรา character rare แล้วก็โดราเปียน ตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ใบอื่นเลยนะครับ <laughs> มีแค่ character rare กับ GX นิดหน่อย โอเคครับ พลังงาน ยังกูส ซึรุคุ อักนอม ลูซามิเนะ ลูซามิเนะ แล้วก็กิลกาด ซามิเนะเป็น supporter ที่แทบจะไม่มีคนใช้เลยนะฮะ โอเคฮะ เดเดนเนะ ลาลันเทส โอคุโร โคโรท็อกซ์ แล้วก็ตุ๊กตา ตุ๊กตานี้ก็ใช้กับ deck พวกที่ต้องใช้เวลา set up อ่ะ คือเอามาแปะไปข้างหน้า แปะไปข้างหน้า take hit แล้วก็จะไม่เสีย prize นิวล่า คิริคิซัน โดกัส โอ้ อากงยง อาคุคิจิง อาคุจิคิง ก็เบโรนัน เป็นที่ใช้ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ใบเนี้ย <coughs> เป็น deck <coughs> ต้องไปเล่น deck Ultra Beast นะครับ ซึ่งเราก็ยังเปิดไม่ค่อยได้ Ultra Beast สักเท่าไหร่ โอเคฮะ น่าจะหมดแล้วมั้ง GX เนี่ย รอตอม ปิ๊ปปี้ แล้วก็เนคอสมา เหลืออีก2ซองฮะ 2ซองจะมี GX อีกสัก จะมี GX อีกสักใบไหม อีกสักใบไหม GX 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 ไม่มาฮะ ซองสุดท้ายแล้วฮะ มีไหม last pack magic ซองสุดท้ายจะมีอะไรมาไหม ช็อก อัลต้าในคอสมาฮะ โอ้โห โอเคฮะ เพราะฉะนั้นบล็อกนี้เนี่ย ที่ฮิตก็จะมีน้อยมากเลยนะบล็อกเนี้ย ใช่ไหม ถ้าเราไม่เอา character เราเอา character rare ออก 3 ใบ ก็จะมี GX อยู่ 4 ใบ ใช่ไหมฮะ แต่ว่าอย่างน้อยก็คือมี 2 ใบเนี้ย <coughs> เอามาทำเป็น deck เดียวกันได้ นะครับ แต่เราก็อยากได้มิวมิวทูอีก1ใบนะครับ สงสัยก็คงต้องไปหาซื้อเอานะครับ โอเคฮะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ